พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อของเฮามาจากฟาร์มไหนครับ
ก็แล่หน้าฟาร์มครับเอ่ออำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรครับ
แลนาฟาร์ม
ครับผม
อยู่อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญครับผม
จังหวัดอุดรธานีเนาะ
จังหวัดอุดรธานีครับ
อืมมื้อนี้เฮาเอาควายมาจากตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัว
ครับผม
อันนี้เป็น
เจ้าทองอุดรครับผม
เจ้าทองอุดร
ครับผม
ทองอุดรเนี่ยเป็นลูกใครครับ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับ
พ่อคือบิ๊กอุทัย
ครับผมแม่เพิ่นกะสายอุทัยกันครับ
แม่กับสายอุทัย
ครับผม
ทองอุดร พ่อคือบิ๊กอุทัย
ครับผม
ตอนนี้อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับ
เอ่อสามปีแปดเดือนครับ
สามปีแปดเดือน
ครับฟันสองคู่ครับ
ฟันสองคูเนาะ
ครับผม
ความสูงครับ
ความสูงเอ่อร้อยหกสิบหน่อยๆครับ
ร้อยหกสิบบวกเนาะ
ก็ร้อยหกสิบบวกครับ
อืม ตัวนี้ความเด่นเพิ่นหม่องใดเนี่ยพ่อ
เด่นเด่นเพิ่นก็คือความ smooth นะครับลำตัวยาวครับ
ลำตัวยาวเนาะ
ครับหน้าอกใหญ่ไหล่กว้างครับ
โอ้ยาวครับ ลำตัวยาวนะครับ
ครับหน้าอกใหญ่ไหล่กว้างครับหนา
หน้าอกใหญ่
ครับหน้าอก
ไหล่กว้าง
ครับไหล่กว้างครับหนารอครับ
เพิ่นมาอยู่นำเฮาโดนแล้วไปครับ
อยู่น้ำเฮาสองปีแล้วครับสองปีเดือนนึงครับ
สองปีกับหนึ่งเดือนแล้ว
ครับผม
โอ้ก็มาตั้งแต่
น้องน้อยครับ
ตาหน่อยเล่นบ่
ครับตาหน่อย
เลี้ยงนมมากเลยบ่ออกนมบ่
ก็บ่บ่ครับก็ก็เป็นเบ้าหน่อย
เป็นบ่าวหน่อย
ครับผม
ก็เลยได้มา
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ไอ ตอนนี้เพิ่นมีทายาทหรือเปล่าครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับ ก็มี
เป็นเป็นไหนครับเพิ่นให้ผลงาน
ก็ก็ออกมาดีครับ
ว่าดีเนาะ
ออกมาดีทุกตัวครับ
อืม
ครับมันก็สามารถจะลูกเพิ่นก็มีตัวละล้านครับ
ลูกอะนะ
ครับ
ให้ลูกตัวละล้านคือกันบ่
ครับผมตัวละล้านครับเพิ่งเกิดได้เดือนสองเดือนครับ
โอ้เบิ่งถ่ายครับ มานี้เฮาได้อันเปิดรับผสมบ่ครับพ่อ
เปิดเยอะครับเปิด
เปิดในอัตราราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเฮาบ่ไปทับแล้วกลับก็คือ สามพัน บาทครับ
ทับแล้วก็กลับกันบ่
ครับต่อกลับครับแล้วเขาโครงการผมก็คิดอยู่ที่หมื่นห้าครับ
คันเอาไป คันเอาไปแบบว่าเขาโครงการ
เขาโครงการฝากท้องกลับก็คือท้องกลับครับ
จักมื้อ คือเอาไปว่าให้ทองเลย
หายทองแล้วเฮาเฮาไปฮอดเฮาก็สิตรวจมดลูกว่าปกติคือว่าทั่วไปถ้า ถ้านอกจากสิบ่มีมดลูกบ่มีไข่อิหยังเฮาจะค่อยส่งกลับก็คือบ่บ่รับแต่ว่าถ้า มีมดลูกหรือว่าเคยมีลูกมาแล้ว
ครับ
ติดลูกยากอันนั้นคือเฮารับไว้รับประกันจนติดครับมีหมอมาตรวจผมทราบว่าติดลูกแล้วจะค่อยออกกลับ
อืม
ก็คือผมรับอยู่ที่หมื่น
หมื่นห้า
ครับผม
กะถ้าสมมติว่าควายที่เคยมีลูกเนี่ย เฮาก็สิมีหมอมาดูแลบ่พ่อคันสมมุติว่ามัน
ครับอันนี้อันนี้ผมดูแลเองครับ
คันสมมุติว่าไอ้มันมีลูกยากนี่แหม
ครับมีลูกยากผมก็สิเพศของที่ของผมครับ
ก็มีวิธี
ครับผม
ดูแลให้ได้
ดูแลให้ได้ครับผม
บัดนี้บ่ได้จำกัดบ่ว่าจักมื้อจักมื้อ
ผมบ่ได้จำกัดครับคือผมว่าผมไปเบิ่งมาตรวจว่ามีมดลูกมีหยังเพราะเคยมีลูกแล้วอันนี้คือผมรับไปเลยครับ
โอ้
คือแน่นอนว่าควายที่มีลูกยากหนึ่งก็ต้องไปล้างมดลูกครับ
ต้องล้างมดลูกก่อน
ต้องล้างมดลูกครับข้างในข้างในเป็นหนองติดเชื้อเขาต้องไปล้างมดลูกครับจนว่าเมือกมันจะใสเวลาเป็นสัตว์
ครับ
เขาก็จังค่อยสิทับได้ครับ
อ๋อ
สองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่ดุลพินิจของเขาสิเฮ็ดได้
เฮาก็ดูแลให้เลย
ก็ดูแลให้ครับ
ในราคานี่
ในราคานี้ครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้า ครับผม
โอ้ถือว่าเป็นราคาแบบก็ถือว่าเกษตรกรเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันสิจักมื้อจักมื้อเนาะ
ครับครับ ค่าบ้านๆเขาครับ ครับผมเพราะว่าควายซุมื้อมันติดลูกยาก
อืมมันเป็นนำหยังพ่อครับ
อ่าคล้ายๆว่ามดลูกมันติดเชื้อมีหนองมีหยังเสียครับเพราะว่าเวลามีชีติดหรือว่าเปลือกมดลูกหนา
ครับ
แล้วบัดนี้เวลาเวลาเฮามันผสมกันบัดนี้อ่าผนังมดลูกมันหนา
ครับ
ตัวอ่อนมันจะบ่จับจับแล้วมันก็หลุดจับมันก็หลุดครับ
อ๋อ
จับมันก็หลุดหลุดแล้วบัดนี้เฮาเฮาไปเฮาต้องล้างมดลูกครับ
ครับ ครับ
ล้างมดลูกหรือว่า ล้างมดลูกแล้วเฮาก็ เวลาจน
ไปบำรุงอีกบ่ครับ
ครับ
ก็ต้องบำรุงอีกนำ
ต้องบำรุงครับเพราะว่าควายถ้ามันอ้วนเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันผอมลงนิดนึง
อืม
ครับอ่าผู้เจ้าของควายอ้วนเฮาก็ต้องยอมรับว่าก่อนจะมีลูกก็ต้องผอมนิดนึงถ้าเป็นหลังหลังติดลูกแล้วประมาณสามเดือนเขาจะเข้ามาขุนครับ
อืม
หลังจากติดลูกแล้วสามเดือน
ต้องได้สามเดือนบ่
ต้องได้สามเดือนเขาต้อง
คันบ่ถึงสามเดือนก็
คือยานมันหลุดครับ
โอ้มันมีโอกาสหลุดบ่พ่อ
มีโอกาสหลุดครับ
โอ
มีโอ้กาสหลุดครับ พอควายทุกตัวถ้าแม่นหมอการันตีว่ามีลูกแล้วมันเลี้ยงอยู่น้ำเฮาบางเทื่อ มีโอกาสหลุดได้
หลุดได้คือกัน
หลุดได้คือกันครับ
โอ
หลุดต้อนที่มันยังบ่ใหญ่ครับก็สิมาลงน้ำลงไม้เฮาบ่เห็นซ้ำกับบ้านมันหลุดออกมาเฮาบ่รู้ครับเป็นก้อนเลือดนิดนึงมันก็หลุดได้ คือ
อืม
คือ อันนี้เป็นสิเป็นมาหลายครับ
โอ
แต่คน้เลี้ยงที่บ่สังเกต
ครับ
บ่เคยเบิ่งก็อันนี้คือคือเห็นมาแล้วครับ
หางเที่ยเฮาให้หมอมาอุลตราซาวด์เนาะเพิ่นว่าท้องแล้วเฮาก็
ครับ ท้องแล้ว
เฮาก็บ่ได้มาสังเกตอิหยังแล้วก็นับแต่มื้อนับแต่เว็นโลด
ครับ มาฮอดมือก็ฮอดยามออกคือบ่ออกจักเทื่อ
<laughs>
อันนั้นคือเขาต้องสังเกตควายครับเขาต้องสังเกตควายผมแนะนำว่าถ้าติดลูกแล้วต้องสามเดือนขึ้นไปจังค่อย
บำรุง
จังค่อยบำรุงครับ
โอ้พ่อแบบนี้เนี่ยสมมุติว่าสี่สิบห้ามื้ออุลตราซาวด์เนาะ
ครับ
บัดนี้คันครบสามเดือนนี่เป็นตาอุลตราซาวด์อีกบ่
เอาเศร้าคือเสียมันก็ติดแล้วคือหมอเรากันว่ามีแล้วก็เขาก็ต้องให้เอากลับครับแล้วก็ให้เจ้าของเพิ่นมาดูแลเองก็คือต้องประคับประหงมยา
ครับ ครับ
อย่าให้อ้วนเกินอย่าพึ่ง
บ่หมายถึงว่าอั่นสมมุติว่าไอ้เจ้าของควายล่ะสมมุติเอากลับไปแล้วนี่หรือพี่น้องเกษตรกรก็สร้างที่ที่ควายแม่เจ้าของเงินผสมติดเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ครบสามครบสามเดือนนี่เป็นตาเป็นตาอุลตราซาวด์อีกบ่
ก็ก็แล้วแต่เพิ่นครับมันธรรมดาก็ต้องต้องมีครับ
อืมเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับผม คือความชั่วครับแต่ว่าเพิ่นธรรมดากับถ้าสามเดือนขึ้นไปน่ะบ่ต้องอุ่นซ่าลวงมันก็รู้แล้วครับ
โอ้ล้วงเข้าไปมันก็รู้เลย
ครับ ครับลวงถ้าเก้าสิบเมื่อขึ้นไปลวงเบิ่งรู้
อ๋ แสดงว่าพ่อก็เป็นหมอคือกันตัวนี้
ผมก็ก็ได้เรียนรู้ฝ่ายนี้เพราะว่าผมเฮ็ดอยู่อยู่อยู่ประจำครับ
เอาอยู่ฟาร์มพ่อพ่อเป็นผู้ดูแลเองเลยแม่นบ่
ก็ดูแลครับ
อืม
ถ้าอ่าอัลตราซาวด์หยังก็ต้องเอาหมอที่เพิ่นเรียนมาเรียนเอ่อเบิ่งค่าเบิ่งค่าของมดลูกค่าของเครื่องอัลตราซาวด์ได้เพราะว่าเราบ่ได้เรียนเราก็มีแต่
ครับ อืม เท่ากับพื้นฐานเนาะ
กับพื้นฐานครับผม
อืมพื้นฐาน
เวลาเวลาจะเบิ่งมดลูกเปียกมดลูกหนาบ่จั่งซี้เราต้องเอาหมอเพิ่นเข้ามาซาวเบิ่ง
ครับ
แล้วบัดนี้ล้างมดลูกเราเฮ็ดเองครับเพิ่นเฮ็ดเองเราเฮ็ดเอง
อืม
เดี๋ยวเราก็สังเกตตรงเนื้อใสถ้าเวลาเราทับติดแล้ว อ่าสี่สิบมื้อเราก็ต้องตรวจดูอ่ามีถุงน้ำว่ามีติดแล้วก็คือหมอมันการันตีว่าติดแล้วเราก็จั่งค่อยบอกเจ้าของเมากลับ
อืม
ก็หลายตัวแล้วก็ได้ผลบ่หลุด
ก็บ่ลดเนาะ
ครับก็บ่หลุด
อันนี้เราพูดถึงบางเทื่อซื่อๆดอก
ครับเพราะว่าควายซุมื้อนี้ติดลูกยาก
อ๋อ
สอดแล้วสอดแล้วบางเทื่อสอดเบิดเทื่อละ สองพัน สามพัน เบิดเป็นหมื่นยังบ่ติด
มันมันเป็นนำอันนี้บ่พ่อเป็นนำไอ้
ครับ
ผสมเทียม
บ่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 
บ่เกี่ยวกันบ่
บ่ได้เกี่ยวกับผสมเทียมครับ ตามไม่จริงผสมเทียมดีกว่าผสมจริงครับ
เอ้าว่าไปอีกได้อพ่อบัดดีหม้องใดพ่อเว้าสู่ฟังหน่อย
ครับ อ่าผสมเทียมนี่เสี่ยงกับการติดเชื้อนี่ ดีกว่าครับ
โอ้
อย่าลืมว่าการผสมจริงผสมจริงนี่ ควายมันบ่ได้ มันบ่ได้ทางเข้าไปในปากมดลูก
ครับ
บ่ได้ทางเข้าไปในในช่องมดลูกแต่มันทางเข้าไปที่ช่องคลอด แล้วตัวใดเก่งก็สิแล่นเข้าในมดลูกได้
ครับ
แล้ว แปดหมื่นล้านตัวมันสิมาตายอยู่ อยู่ปากมดลูกหั่น
อ๋อมันบ่แล่นเข้า
เอามันก็แล่นเข้าได้ตัวเดียว ครับ
<laughs> โอ้เขาได้แค่ตัวเดียวแม่นบ่
เข้าได้ตัวเดียวที่มันจะเกิด
ครับ
แล้วเหลือนั่นเกิดหยังขึ้นบัดตาย ครับ
อืม
ตายแล้วออกมาก็ออกมาถ้า ถ้าตัวบ่ดีก็ติดเชื้อที่ยังไปจังซี่ครับ
อ๋อ
นี่ข้อเสียครับมุมมองคนละมองครับตามนักวิชาการต้องต้องมาแบบนั้นอยู่ครับ
โอ้ โอ้
ครับ
ได้ความรู้ใหม่อีกเด้อบาดนี้
อ่าถ้าถามว่าติดง่ายบ่บ่เสี่ยงแต่ว่าถามว่าถ้าหมอ หมอเก่งที่มันสอดเก่งจับเวลาตกไข่ได้น่ะ
เป๊ะคือกันล่ะติ
มันบ่ใช่ปัญหาครับ
บ่ยากเลย
แม้นว่าทับจริงถ้าควายตัวแม่มีปัญหาทับจักเที่ยก็บ่ติดครับ
ก็บ่ติดคือเก่า
บ่ติดกันก็หลุดก็หลุดก็หลุด
อื
ครับ
ม
สมมุติคนมองว่าเอ้าคือทับแล้วหยังคือบ่ติดบางคนว่าเป็นสัตว์แล้วเอามาเข้าซ่องตัวผู้บังคับทับ
ครับ ครับ
แล้วคนรู้ว่าตัวแม่มันพร้อมบ่มันถือบังคับ
ถ้าต้องผูกก็นำคือเก่าแม่นบ่ <laughs>
ก็นำคือเก่าครับ ถามว่าจริงคือให้ตัวแม่ยืนบ่ต้องบ่ต้องเข้าซ่องให้มันทับเองอันนั้นคือเราค่อยรู้ว่าตัวแม่พร้อม
พ่อ พ่อบัดนี้มันมีอันทางคนเพิ่นว่านะคันควายแม่บ่ขึ้นควายผู้บ่ทับ
มันบ่แม่นครับคันสักไฟรีน้ำเสียตัวมันเก่งมันบ่ย้านแต่ตัวผู้มันยังรีได้ครับเอาตัวผู้เข้าซ่องมันจะโดดใส่กันได้ตัวมันหิวมันบ่ได้จักเทื่อครับ
บ่แม่นแม่นบ่พ่อ โอ้โอ้เออบัดนี้ผมก็เคยได้ยินเด้
เออ
ว่าเอาตัวผู้ล่อ
ครับคือกันครับตัวมัน ตัวมันคือคักมันบ่ได้ฟังหยังครับมันบ่บ่ได้จักเทื่อครับ
<laughs> โอ้นี่นี่นี่แม่นแม่นแม่นบาดนี้
แต่ว่าถามว่าตัวแม่มันเป็นสัตว์บ่มันมีกลิ่นอยู่น้อยนึงแต่มันบ่แห้ง มันมีกลิ่นครับ
อืม
ในเมื่อถามมันไม่กินปุ๊บมันก็ต้องมีตัวผู้มันต้องเอาอยู่แล้วถ้าถ้าตัวมันเอาคืออย่างตัวนี้ถ้าบ่แห้งก็จะบ่เอาครับท้องผมจะบ่ขึ้นเลย
ครับ แม่นบ่พ่อ
เรียมเสียยากจะบ่ขึ้น
อื
แต่ละตัวบ่คือกันควายผู้ครับ
ครับเออเนาะเพราะว่า บางหม่องเพิ่นเลี้ยงเสือมันเอาตัวผู้หล่อเนาะ
ครับ
ครับ
เขาเขาต้องยอมรับตรงนี้เขาต้องมองมุมมองของของแต่ละคนแต่ละเบิ่งว่ามันมันบ่คือกัน
อืม
บ่คือกันครับ
ก็ถือว่าเป็น
ตามแต่ผู้ผมเห็นมาจะเป็นแบบนี้
อืมนี่ได้ได้ความรู้แปลกใหม่เลยนี่
คือของผมนี่ถ้าถ้าตัวแม่บ่เก่งบ่ชัดนี่เพิ่นนี่จะบ่ขึ้นเลยครับ
แม่นบ่พ่อ
ถ้าตัวแม่มันชัดจูงมาแป๊บเดียวมันจึ๊บจึ๊บแล้วก็แล้วก็จะติด
อืม
คือบ่ต้องเข้าซ่องล็อกครับ
ครับ
ถ้าเข้าซ่องล็อกนี่คือน้ำติดบ่น้อติดบ่น้ออันนี้ผมเจอเจอกับตัวเองแล้วครับ
แม่นบ่พ่อ
บ่มั่นใจซุมเข้าซ่องล็อกผมบ่มั่นใจ
บ่ได้พ่อแต่ว่าก็ ทางตัวควายแม่สาวเลยพ่อ
ครับ
มันก็สิเขินแม่พ่อ
ทำบ่บ่ถามเป็นสัตว์เอาแล้วเอาบ่ฟัง
ยืนคือเก่าแม่นบ่
ครับ หัวแง่ๆข้าวตัวผู้น้ำน้อยก็สร้างเขาถามเป็นสัตว์เต็มที่ คือมันความต้องการมันมีมันบ่หนีครับ มันบ่หนีครับก็เลยคิดว่าตัวน้อยมันยานบ่แม่นถามเป็นสัตว์เต็มที่บ่มีหลีก มันต้องให้
แม่นบ่
ถ้าให้ตัวผู้ครับ
อืม
อันที่เขาซ่องล็อกบ่คันพร้อมหรือว่าการไข่บ่ใหญ่
ครับ
ครับไข่บ่ใหญ่แล้วก็บ่เป็นสัตว์แห้ง
ครับ
ซึ่งมันเขาซ่องแต่ไม่กิน
ครับ
ซึ่งมันถือล็อก มันถือล็อกซัดเข้าไปแล้ว
โอกาสติดก็
สิติด ยาก
โอกาสติดยากบ่พ่อ
โอกาสติดยากครับคนว่าโอ้ไปทับที่นี่บ่ติดทับที่สองบ่ติดอันนั้นบ่ต้องถามไผเลยครับคือเป็นช่วงนั้นคือเป็นสัตว์บ่คัก
อืม
ก่อนที่เฮาสิเป็นสัตว์เฮาต้องฉีดยาบำรุงให้พร้อมเบิ่งรอบนี้รอบหน้ามันตรงเป๊ะๆน้ำแห้งเขาจังค่อยปล่อยใส่ได้
อืม
โอ้มันมันมันต้องหลายอย่างครับเรื่อง
มันหลายอย่างเลยพ่อเนาะ
หลายอย่างมันยากสิมันยาก
เพราะว่าควายแต่ละตัวมันบ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน
โตง่ายก็ง่ายแม่นบ่โตง่ายกับรอบเดียวติดเลย
ครับ รอบเดียวติดเลย
บางตัวก็สองรอบสามรอบก็บ่ติด
ครับบางตัวบ่ได้ใส่ยาอิหยังบ่ต้องไปว่าหล่อหลอมลุงครับถึงเวลามาสี่สิบมื้อ
บ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลย ครับ
โดดใส่มีทองแล้วไปตรวจเบิ่งหกสิบมื้อไปตรวจมีทองแล้วออกลูกได้สี่สิบมื้อ ออกลูกได้หกสิบมื้อไปตรวจมีทองแล้ว มีพอคุ้มฝูงอันคือตัวมันปกติ
อืม ครับ
ครับ ยิ่งซุมื้อนี้ควายมันแฮงราคาแพงแฮงมีลูกยาก
อืม
บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง <laughs>
<laughs> แฮ่งซื้อแพง
ครับแฮงซื้อแฮงมีลูกยาก
แฮ่งเอิ่นแฮ่งประคบประหงมแม่นบ่พ่อ
ครับให้ให้
บัดแฮ่งยังติดลูกยากอีกนะฮะ
ให้สังเกตเบิ่งควายซุมตัวละห้าล้านสิบล้านครับมันจะมีลูกยากครับ
อืม
ครับสังเกตบ่ครับ
ตัวละสี่ห้าหมื่นนี่คราวเดียวก็ติด
ครับเอาต้องมองว่ายิ่งราคาแพงน่ะยิ่งผลิตยาก
ครับ
ครับ มีน้อยตัวที่ตัวราคาแพงที่ติดลูกปีละตัวละตัวมีน้อย
เอาบาดนี้พ่อพ่อเลี้ยงควายมาโดนไปพ่อ
ครับผม ผมก็ถามว่าเลี้ยงมาโดนบ่กับพ่อแม่เคยเลี้ยงมาแต่น้อยแต่
ครับ
เลี้ยงควายงามผมเพิ่งมาเลี้ยงได้สามสี่ปีนะครับ
อืมสามสี่ปี
ครับแต่ถ้าเลี้ยงควายบ้านๆตั้งแต่ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
บาดนี้มันต่างกันบ่พ่อระหว่างเลี้ยงควายบ้านๆกับมาเลี้ยงควายงาม
ถามว่าควายบ้านแต่ก่อนเฮาเฮาบ่ได้กี่คนเลี้ยงนี่คือเฮาปล่อยธรรมชาติ
ครับ
แล้วแต่มันสิมี
ครับ
แล้วแต่มันสิมีแบบใดใหญ่ขึ้นมาพอขายเฮาก็ขาย
ก็คือว่าแต่มันท้องเราก็เอาละได้ลูกออกมา
ครับ ยาเฮาก็บ่เคยฉีดจักเทื่อ
ครับ
สมัยก่อนนะสมัยเป็นเด็กน้อยคือบ่เคยฉีดยาจักเทื่อ
อืม ครับ
ปีหนึ่งหรือสองปีปศุสัตว์ค่อยมาฉีดยาทีหนึ่ง
ครับ
เฮ็ดซ่องฉีดเบิดบ้าน
อืม
ครับบ่บ่คือนั่น ได้เลยครับ ก็เลยมันมันมันบ่คือกันครับ
อืม
คันถามว่าเปรียบเทียบกับซุมื้อนี้คนละอย่าง
ครับ
ยิ่งแต่ก่อนน่ะแค่ปล่อยไปยามมื้อแลงมาไล่เข้าคอกปล่อยไปยามมื้อแลงมาไล่เข้าคอกมันก็มีลูกแล้ว
อืม
แล้วแล้วซุมื้อนี้บ่เป็นจั่งซั้นครับ
โอ้
เกี่ยวหญ้าให้กินให้กินอาหารให้กินแล้วแต่ประคับประหงมฮอดยามมีลูกมานานขึ้นแท้คนมันอยากได้เด้
อืม
คนมันใจร้อนก่อนควายมันนานอยากมีลูกแท้เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดค่อยมีลูกซื้อมาแพงครับ
แม่นแม่นแม่นพ่อนี่ล่ะ พอมันซื้อมาแพงเด้ ครับบาดนี้คนนี่เป็นทุกข์หลายเด้อนี่
เป็นทุกข์ครับ
ทุกข์ญ้อนว่าซื้อควายแพงมาแล้วมันบ่ท้องบาดเรื่องของเรื่อง
ครับนั่นน่ะคือถูกต้องครับบางคนว่าเห็นมันอ้วนฮอดมื้อออกแล้วบ่ออก
นั่นล่ะ
อันนี้เพิ่นก็มีมีผู้เอาไปฝากผมอยู่ครับ
อื
ผมไปเบิ่งแล้วเปลือกมดลูกหนาครับ
ม เปลือกมดลูกหนา
เปลือกลูกหนาให้ให้ตัวอ่อนจับยาก
โอ้
จับแล้วมันก็หลุดจับแล้วมันก็หลุดครับ
โอ้ มันละมีหลายแนวนะพ่อเนาะ
ครับเราต้องไปล้างมดลูกครับล้างเที่ยวนี้ยังบ่ได้ก็น้ำยังขุ่นยังอยู่น้ำยังบ่ใสเราต้องล้างมาอีก
ครับ ครับ
ครับ
เอาบาดนี้พ่อสามประมาณสามปีแม่นบ่ที่พ่อเลี้ยงควาย
จะ
งามควายพัฒนามาเนี่ย
ครับผม
พ่อว่าราคามันแรงบ่ซุมื้อ
<laughs> แรงครับ ครับราคามันแรง
<laughs> พ่อคิดว่ามันสิไปได้อีกบ่เอาในความคิดพ่อนี่
ไปได้ครับไปได้เพราะว่าตัวตัวที่มันงามมันมีบ่กี่ตัวครับ
โอ้
ผมกล้าว่าได้เต็มปากว่าตัว
โตงามแท้ๆนั้นบ่กี่โตแม่นบ่
บ่กี่ตัวครับผมเคยถืออาจารย์มหาลัยสารคามอะอาจารย์แพทย์เพิ่นไปเฮ็ดวิจัยอยู่แถวแถวภูเวียง
ครับ ครับ
ควายที่ควายแม่นี่สามร้อยแม่
ครับ
มีความสูงอยู่สูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบเซนในควายสามร้อยตัว
ครับ
แล้วบัดนี้คนสมมุติหาควายหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้น
อืม
แล้วเพิ่นเบิ่งในในบริเวณแถวนั้นสามร้อยตัวมีสูงที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบเซนเดี๋ยวซุมหนึ่งร้อยสี่สิบไปอยู่ไสคนหาแต่หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบแถมวันบ่มีหลาย
โอ้ อืม อืม
นี่บ่กี่ตัว
ครับ
อ่าปานนั้นแหละมันเป็นหยังคือแพงบัด
อ๋อ
มันหยังคือแพง
เพราะว่ามันหายาก
มันหายากครับบ่ค่อยมีครับยิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแทบจะนับตัวได้
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบก็แทบจะนับตัวได้มันเลยแพงครับแล้วบัดนี้คนมีเงินครับคนมีเงินเขาอยากได้ไงก็มู่เขาเพิ่งเรื่อง
ครับ พอมีเงินแพงก็ซื้อแพงก็สู้แม่นบ่
โดดเด่นครับ มีเงิน มีเงินร้อยล้านซื้อหาล้านมันบ่ใช่ปัญหาครับมันเลยแพงครับ
อ่า
ควายจะราคาแพงมันอยู่กับคนสองคนครับ
ครับ
ผู้อยากได้กับผู้อยากขาย
อ๋อ
ผู้อยากได้กับผู้บ่อยากขาย
ครับ
บีบจนให้ขายครับ
ครับ
นี่มันเลยแพง
คือที่แรกก็ว่าบ่ขายละ
บ่ขายครับ
เอาไปมามันสู้เงินเพิ่นบ่ได้
ครับสูงน้ำแหละนั่นมันเลยแพงครับ
เพิ่นให้ห้าล้านมันอยู่ได้จั่งใดแม่นบ่เกิดมาบ่เคยพ้อเงินห้าล้านนี่
ครับครับ อ่านะครับอันนี้ถูกต้อง
<laughs>
อ่าคนคนคนเลยตกใจว่ามันสิบ่คืองัวหูบ่อีหยังประมาณเนี้ยเพราะว่า
ครับ มันสิคือบ่บัดนี้ครับพ่อมันสิคือบ่
มันบ่คือหรอกครับเพราะงัวหูนี่บ้านเฮานี่เฮ็ดเด่นส่ำใดก็ได้
อืม
เฮ็ดเด่นซ้ำได้ก็แต่ถ้ายกมาจากโลกเครื่องบินมาตัวเดียวสู้เขาบ่ได้
แพ้เขาเลย
แพ้เขาเลย
ต้นฉบับมันอยู่พุ่น
ต้นฉบับอยู่โพ้นครับ
อืม
แต่ว่าควายมันบ่มีมาแต่เมืองนอก
อืม
เขาต้องเข้าใจตรงนี้ควายมันจะอยู่บ้านเฮา
ครับ
เฮาเฮาต้องกับเบิ่งแล้วควายบ่มีบ่มีโรงเครื่องบินมาแล้ว
อ๋อ
มีแต่เกิดอยู่บ้านเฮาใหญ่อยู่บ้านเฮาถ้าใหญ่ได้ก็คือเด่น
ครับ
ผู้ใดใหญ่ได้ก็ผู้ตัวนั้นเด่นครับ
มันสิเต็มมือง่ายบ่พ่อว่า
โอ้ยมัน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 บ่เต็มปีนึงเกิดจักโตผมถามนะ
ท้องสิบเอ็ดเดือนแม่นบ่พ่อ
ซุ่มใหญ่ๆท้องสามร้อยสามสิบมื้อสามสิบห้ามื้อครับปกติ
อืม
บวกลบก่อนนั้นก็สิบมื้อสิ
บาดนี้ซั่วสิใหญ่อีกเด้อบาดซั่วสิเข้าสนามได้บาดนี้
แล้วส่วนสิใหญ่ ส่วนสิใหญ่แล้วเกิดมาเราจะดีบ่จะใหญ่ทุกโตบ่
อืม อืม
ใหญ่อีหลีบ่พร้อม
ครับ
หรือว่าใหญ่แบบใด
อืม
เขาต้องเบิ่งตรงนี้พร้อมครับ ถ้าเขาสิเบิ่งคืออย่างแถวอุทัยเขาก็นับโตแล้วมีอยู่นำไผแน่ที่สูงร้อยหกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
นับโตได้ครับซุ่มเขาจะใหญ่ๆบ่เพิ่นคือเพิ่นบ่ได้เกี่ยวบ่เคยสนามประกวดแต่จอยมีแต่โค้งแต่ความสูงเพิ่น
โตดังๆเพิ่นนี่เต็มที่ ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แต่บ้านเขาอยากได้
ครับ
เพิ่นขายบ่เพิ่นบ่ขาย
ว่าเท่าไรก็ซื้อแม่นบ่
ว่าอะไรแต่เพิ่นบ่ขายครับ
เพราะว่าสำหรับผู้มีเงินเนาะเพิ่นก็สู้ได้บาดแต่ว่าเพิ่นบ่ขายบาดนี้
ครับ ครับ แล้ววันนี้นั่นแหละมันเลยมีหน่อยโตครับลูกมันเกิดมาไปได้เพิ่นก็ขายเบิดล้านสองล้านเพิ่นขาย
อืม ครับ
ครับ ยานมขายล้านกว่าแปดเก้าแสนขายแต่แม่เพิ่นจงไว้
อืม อืม ครับ
นั่นแหละว่าน้ำมันเฮามันเลยมีหน่อย
อ๋อ
ครับ
ครับบาดนี้ตัวที่สองนะครับพ่อ
ตัวที่สอง
ตัวนี้ชื่อว่าไหนครับ
ตัวตัวที่สองคือน้องน้ำเพชรครับ
ว่าไหนก็พ่อ
น้องน้ำเพชร
น้องน้ำเพชร
ครับ
ลูกผู้ใดพ่อเนี่ย
ตัวนี้ลูกของเจ้าโชค เจ้าโชคนี่ค่อยบ่ได้เข้าสนามหรือค่อยคุ้มฝูงครับ บ่อยไผบ่อยไผหูจัก ถ้าอยากขอพ่อเขาก็คือเพิ่มโชคแม่เดือนพ่อกำนันพจน์
เจ้าโชคอะมาพ่อ
ครับเจ้าโชคเนี่ย
พ่อของเจ้าโชคคือ
เพิ่มโชค
เพิ่มโชค
ครับแล้วก็แม่เดือน
กับกับแม่เดือน
ครับ
เป็นควายกำนันโปรดบ่ครับ
ครับผมครับก็คือสายท่องสูครับตัวนี้
อืม สายทองสุก
ครับผมมันเกิดอยู่ที่พิษณุโลกครับ
เกิดอยู่พิษณุโลกมานำกันบ่พ่อ
ครับผม ขับมาน้ำกันครับผมไปเอาผมพ่นยานกมาครับตัวนี้
ป๊าดพ่อควายแม่นี่อายุเท่าไหร่พ่อนี่
ตัวนี้สองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือน
ครับฟันเพิ่งหลุดครับเฉียวยังบ่ไหวครับฟันเพิ่งหลุดตัวนึงเพื่อที่ออกมือเสานี่ยังแดงๆนี่หมด
โอ้ย
<laughs> อ่ะ
สองปีแปดเดือนหนาใหญ่คือกระดูกใหญ่เลยพ่อ
อ่ะห้องกระโดดครับ
พ่อได้มาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
ได้มาสองปีพอดี
สองปี
สองปีเดือนหนึ่งอยู่น้ำผม
อืม
มันก็เพิ่งเอามาเจ็ดเดือนกับสองปีแปดเดือน
ตอนนี้ท้องไหมพ่อ
ยังครับยังยังบ่ผสมอยู่
แต่ว่าขึ้นแล้วมันบ่
ก็เคยเป็นสัตว์
เคยเป็นสัตว์อยู่
แต่เขาจะล่อหาสามปีควายโค้งสางไงครับปล่อยให้มันเต็มที่ครับ
ร้อยได้สามปี
ครับ
อืมพ่อได้ประกวดบ่เนี่ย
อันนี้จะเข่าอยู่ครับ ก็เคยก็เคยเข่าก็คือตะกี้มันผอมช่วงที่เป็นสุรินทร์ก็ได้ที่สามเขาครับ
เข้าอยู่ มื้อนี้ก็สิประกวดบ่
เมื่อนี้ก็สิประกวดอยู่ครับ
รอมันบ่เนี่ย
ล่อครับ
ตอนนี้รอเนาะ
ล่อครับผม
รุ่นใดพ่อเนี่ย
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งคู่
เพราะ เพราะว่าเพิ่นฟันหลุดเนาะ
ครับเพราะมันฟันหลุด
ฟาดพ่อขาเป็นฟันบ่หลุดนี่สิเข้าน้ำนมมันบ่
เขาน้ำนมมันก็สู่เขาไปมันไม่เนื้อ
แม่นบ่
ครับ
โอ
มันมัน้มีความสมบูรณ์แต่ความใหญ่สิครับ
ยพ่อ เอาพอควายตัวนี้มีคนมาจีบหลายบ่
ไม่หลายครับ
มีหลาย
ครับ ก็คือยังมือนี่ก็มาหลายเจ้ามันก็จีบอยู่มันก็จีบที่หาล้าน เขาหาล้านมันจ่ายสดทันทีป่ะ
หาล้านจ่ายสดแม่นบ่พ่อ
ครับแต่ว่ากับนี้ผมมาจีบหลายกว่านั้นครับ
หลายกว่านั้นก็มีแม่นบ่
หลายกว่าตอนนั้น
มื้อนี้เขาให้ห้าล้าน
มือนี้ซึ่งเขาจะมาให้หาล้านครับ
โอ้ย
แต่ผมว่าอยากแพงว่าแต่เลี้ยง ประจำฟาร์มครับก็เลยบ่บ่อยากขาย แต่ก่อนกับนี้ผมมาให้อยู่เจ็ดกิโลครับ
ใช่ก็พ่อ
แต่ก่อนกับนี้ผมมาให้อยู่เจ็ดกิโล
แต่ก่อนเนี่ยให้เจ็ดโล
ครับ เจ็ดล้านครับ
พ่อสิเอาวางไหนยังสิเอา
บ่ว่าครับ บ่ว่าครับ
<laughs> อ่า มันสิบ่รวยจั่งใดเนาะพ่อเนาะคนเลี้ยงควายเนี่ยเนาะ
ครับ
อื
บ่ว่าก็บ่ว่าแต่คืออยากให้มันอยู่นำเฮาอยากได้ลูกมันบ่ซื่อครับผมก็อยากเลี้ยงครับ
ม ป๊าดพ่อเจ็ดล้านบ่ขายแม่นบ่
ครับบ่ขาย
โอ้ยพี่น้องครับ
ใส่นี่ต้องสิบล้านขึ้นครับ
แม่นบ่
ครับใส่ต้องสิบล้านขึ้น
คันสิบล้านก็จั่งว่ากันใหม่แม่นบ่
จะค่อยว่ากันไหมครับ พอใส่ต้องสิบล้านขึ้นครับ
โอ้ยแต่ว่า
เพราะลูกลูกมันเกิดมาต้องสามล้านขึ้นครับ
แม่นบ่พ่อ
ครับ ลูกมันเกิดขึ้นมาต้องสามล้านขึ้นนะค่อยใส่นี่
สูงเท่าใดพ่อนี่สูงเท่าใดนี่
ตอนนี้ ตัวนี้ร้อยหกสิบสองครับ
ฮะ
ร้อยหกสิบสอง
ร้อยหกสิบสอง
ครับผม
โอ้ยพี่น้องครับ
อืม
ผมก็ว่ามันควายผู้เด้ที่แรกก็ได้ เบิ่งครับ เพิ่นว่าร้อยหกสิบสองความสูง กระดูกใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ ควายแค่สองปีแปดเดือนครับ เบิ่งครับ พ่อแม่เพิ่นนี่ใหญ่ใหญ่บ่พ่อ
แม่เพิ่นก็ใหญ่ครับสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าครับ
แม่นี่นะ
ครับแม่แม่ของเรา
ร้อย ร้อยห้าสิบกว่า
ครับผม
อืม
แต่พอเพิ่นบ่สูงดอกแต่ทรงโลกดี เอานอนล่ะนอน เมื่อยมันนอน ชึบ
โอ้ย
อึบผม
ก็ว่ามันสร้างหน่อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับโอ
มาสองตัว
้ ครับ
พ่อไอ้เจ้าอัน พ่อพันธุ์เท่านั้นมีผู้มาจีบบ่
อืมยังยังครับ
อะไรก็ยังอยู่
ครับยังครับ
แต่ตัวนี้สิจีบคักอยู่เลยพ่อเนาะ
ตัวนี้หลาย
ตัวนี้นี่
ย่อเรามาหลายเลย
เพราะว่างามแห้งครับหน้าก็หน้างามครับ
ก็ หนาวคมครับ
หน้าคมงาม
อืม
กระบาลใหญ่กว้างเขาก็
ครับ
เขาก็ใหญ่ครับเบิ่งว่ามันควายผู้ไหม
ครับ
เบิ่งเขาว่ามันเขาควายผู้ แข้งขาตนโตเนื้อหนัง ได้มากก็สิบ่ปานใดเด้นี่พ่อ
บ่ครับได้มาผมบูชาเพิ่นมาบ่แพงหรอกครับ
อืม
ครับก็คือขอเพิ่นมาเลี้ยงว่าไงครับ
เพราะว่าตอนนั้นตอนยานมมันบ่
นี่นี่ล่ะเพิ่นมันถึง ครับยานมครับหลักแสนครับ
หลักแสน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เจ็ดล้านแล้ว บ่ปล่อย
ครับ
แต่ว่าควายเกียนี่คือพอวายนี่เนาะ
ครับ
มันต้องสิบขึ้นเนาะ
สิบขึ้นครับ
สิบโลขึ้น
ตอนตอนนี้ ตอนนี้คือมันเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับเบอร์ตัวทองมันครับสาอยู่ซ้ำกัน ความใหญ่ความสูงมันเป็นเบอร์หนึ่งเลย
แม่นบ่พ่อ
ครับผมไปกี่สนามมันจะสูงกว่ามันจักตัว
คันอายุนี่แม่นบ่
คันอายุนี่ครับ ตั้งแต่ฟันน้ำนมมาเลยบ่จะสูงกว่ามันจักตัว แต่มันแค่ควายโครงสร้างมันบ่มีเนื้อเลยบ่ได้รางวัลครับ
อืม โอ้ก็หมายถึงว่าความสูงเพิ่นแม่นบ่
ความสูงความใหญ่ครับแข้งขา
แข้งขาแต่ว่าเนื้อมันบ่เต็มแม่นบ่
ครับ เนื้อมันบ่เต็มควายรุ่นนี้ต้องสามปีขึ้นครับ
ป้อน ป้อนยาวได้ก็บ่เต็มบ่เที่ยวพ่อ
ป้อนได้ก็บ่เต็มครับว่าผมไม่กินแบบธรรมชาติครับ
เออ
อาหารคนผมก็คือเทใส่อ่างให้มันกินมันกินได้ส่ำนั้นก็เอาส่ำนั้น
ก็กินเอาเอง
เขากินเองบ่บังคับครับ เขาเป็นควายแม่พันธุ์ครับผมบ่บังคับ
อืม
เขามาจังซี่เขามาจังซี่เนี่ยมันบ่กินน่ะเฮาก็ซอยมันเทละโลละเลย
ครับ
เทละโลสองโลใส่น้ำกอกมันอยู่แต่อาหารอยู่บ้านคือคือคือบ่เฮ็ด
อืม ครับ บ้านนี้พ่อควายอยู่ฟาร์มพ่อมีหลายบ่ครับ
เอาตอนนี้ โอ้อยู่ว่ามันสี่สิบเกือบห้าสิบตัวครับ
เกือบห้าสิบตัว
ครับก็มีแม่ร้อยสี่สิบแน่แล้วก็ลูกมันแล้วก็ต่ำกว่านั้นแน่ เฮาเพิ่งเก็บมาพัฒนาครับลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
อืม โอ้เอามาใส่กับพ่อพันธุ์เฮานี่
ครับมาลองเบิ่งครับ
ก็มีแบ่งปันอยู่แม่นบ่พ่อ
เอาสุด ก็มีครับยังฝันอยู่
หาพี่น้องผู้ใด อยากไปเล่นไปเยี่ยมไปยามหรือไปขอแบ่งก็เข้าไปหาได้เนาะ
ครับผม ครับ
อืม เอาหม้องบ้านหยังก็พ่อชื่อบ้าน
บ้านเอ่อ บ้านวังน้ำขาวตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรครับ
นี่คือหม้องตั้ง
แลนากาแฟแลนาฟาร์มครับ
ไอ้ชื่อนี่เด้อพ่อเนาะ
ครับซื้อนี้เลยครับ
แลนากาแฟ แลนาฟาร์ม
ครับผม
พ่อพิพัฒน์แม่นบ่
ครับพ่อพิพัฒน์กับผู้กองบาส
พ่อ ผู้กองนั่นน่ะโอ้พ่อเป็นตำรวจเหรอพ่อ
ครับ บอครับอันลูกชายครับ
โอ้ลูกชาย
ครับลูกชายแล้วเป็นทหาร
พ่อเป็น พ่อพิพัฒน์
ครับ
ผู้กองหยังครับผู้กองบาส
ผู้กองบาสครับผม
โอ้โอเค เบอร์โทรเบอร์ใดครับพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าแปด
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกห้าแปด
บอแมนศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าแปด
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าแปด
สามศูนย์ห้าสี่
สามศูนย์ห้าสี่
ครับผม
พ่อพิพัฒน์เนาะ
ครับผม
โอ้ขอบพระคุณพ่อหลายเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ